รับฟรีไปเลย หมุนได้อันไหน เลือกอันนั้น เอาสายชาร์จเสียเนี่ย มาแลกเส้นใหม่ครับ Mobile Expo รอบนี้ครับผมอยู่ที่บูธ AUKEY จะบอกว่าเทคโนโลยีใหม่จัดเต็มและราคาโคตรถูกด้วยมีอะไรบ้างมาตัวนี้ก็คือสินค้าใหม่ปีนี้เฮ้ยไม่รู้สิข้างในเป็นยังไง สินค้าตัวแรกที่โอ้โคตรว้าวนะ มันคืออะไร มันคือที่ชาร์จไร้สายนั่นเอง ดูข้างล่างไม่มีอะไร แล้วนี่ที่ว้าวคือเทคโนโลยีสูญญากาศ ดูดิ โอ้โหโคตรโหด นี่ครับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ชาร์จที่ สองจุดสอง ได้ ยี่สิบห้า วัตต์ แล้วจะบอกว่าราคาพิเศษในงานเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทโคตรเจ๋งไปกันต่อ แล้วสำหรับใครกลัวชาร์จเนี่ยไร้สายเนี่ยแล้วมันร้อนมาดูนี่เลย เทคโนโลยีใหม่อีกตัวหนึ่งที่ AUKEY มีนะก็คือชาร์จปุ๊บเนี่ยแล้วทำความเย็นด้วยก็คือ Active Cooling System นั่นเอง ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เออเจ๋งดีว่ะหลายคนมาที่บูธเนี่ย power bank เต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะเลือกซื้อยังไง ที่เนี่ยเลือกซื้อได้เลย ไม่ต้องดูเพราะว่าประกัน สอง ปี และดูว่ามีแรงแบตเตอรี่เท่าไหร่ ตัวเนี้ยแนะนำเลยนะก็คือ หมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ ประกัน สอง ปีเนี่ยโคตรคุ้มเลย ราคาในงานเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ถ้ายังไม่พออยากได้มีแรมเยอะๆ ชาร์จไวๆ มากขึ้นเนี่ย แต่แพงไม่เยอะเนี่ย ก็คือรุ่นนี้เลย พี บี วาย สี่สิบแปด ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันเนี้ย สองหมื่น มิลลิแอมป์แต่รุ่นตอนนี้แสดงสถานะของแบตเตอรี่เนี่ยเป็นจุดไฟ ห้า จุด ตอนนี้มันโอไปแล้วนะครับ โบราณมากครับ ตอนนี้ต้องเป็นนะครับสถานะเปอร์เซ็นต์ดู ดูง่ายนะครับ ไม่พอในการชาร์จเนี่ยวัตต์จะขึ้นอีก จะได้รู้ว่าชาร์จเครื่องเราเนี่ยไฟเข้ากี่วัตต์ อันนี้แม่งโคตรเจ๋ง หลายคนบอกว่าไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศครับ จะบอกว่าเมื่อกี้มันสูงไปหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ประกัน สอง ปี แล้วนี่ครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประกัน สอง ปีเช่นเดียวกัน แล้วจะบอกว่านะครับราคานี้ครับไม่ได้กระจอกนะครับผม ตัวนี้ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ แล้วชาร์จเร็วเนี่ย ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ แถมพกพาเข้าสะดวกดูดิ เล็กกว่าหน้าอีก หัวชาร์จนะครับรูปร่างแปลกๆนะ จะบอกว่ามันคือหัวชาร์จที่ไว้ชาร์จเนี่ยเดินทางที่ไหนก็ได้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะครับ นี่เลยครับ หมุนมาปุ๊บ นี่ จะเสียประเทศไหนล่ะ จะไปประเทศไหนล่ะ เอาว่าไปได้ทุกประเทศนะครับ มีหมด แล้วชาร์จไวนะครับ ยี่สิบ วัตต์ด้วยเราจะบอกว่าสินค้าชิ้นนี้จริงๆอ่ะผมไม่อยากมารีวิวนะ แต่ว่ามันดีก็เลยต้องบอก นี่อยู่ในกระเป๋าพวก โอ้โหพวกว่าผู้หญิงนะครับ ชื่นชอบตัวนี้เลย มันคือ จี พี เอส Track นั่นเองครับผมนะ ใช้ไฟไม้ในการ track นะ ชาร์จทีนึงอยู่ได้ หก เดือน ดูดิ ตัวโคตรบาง ซ่อนในรถก็ได้ ในกระเป๋าก็ได้ แต่ว่าอย่าซื้อมาใช้หกนะ โคตรโหดใช้ของ AUKEY พวกนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะว่าขายดีอยู่แล้ว แล้วประกัน สอง ปีด้วย แต่ว่าผมจะพูดถึงสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของเขาก็คือนะหัวชาร์จที่พกพาได้ หกสิบเจ็ด วัตต์ แล้วแถมชาร์จที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ เพราะว่าอะไร สามารถเปลี่ยนหัวได้ดูปึ๊บนะไปประเทศนี้เปลี่ยนอันนี้ หรือจะเปลี่ยนไปประเทศอื่น ก็ได้หมดโคตรสะดวก แล้วนี่คือโปรโมชั่นนะครับ เฉพาะในงานเท่านั้นนะ นี่เลยกล่องมหัศจรรย์ไม่ใช่เอา iPhone ใส่เข้าไปนะ ไม่ใช่ มาดูนี่ เอาสายชาร์จเสียเนี่ย มาแลกเส้นใหม่ครับ เสียใส่เข้าไป อันใหม่ขึ้นมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในงานนี้ซื้อครบ หนึ่งพัน บาท รับฟรีไปเลย หมุนได้อันไหน เลือกอันนั้นนะครับ แล้วจะบอกว่าโปรโมชั่นนี้มีแค่ สี่ วันที่บูธ AUKEY โอเคไหมรีบมาจัดชอบไหมชอบ